สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี นั่นละ ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ข้าง อยู่ซ้ายเลยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นั่นละทุกท่านทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูไปเดินเล่นนะครับ เอฟ ซี ป่ะ เราจะไปไหนกันนะครับ เอฟ ซี ป่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่และสวัสดี เอฟ ซี นั่นละทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ช่อง โจ้สายเลยนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นั่นละทุกท่านทุกคนนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ มันก็จะสูงนะครับ เอฟ ซี เหมือนฝนจะตกนะอย่าให้ฝนตกนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะนี่นะครับเดี๋ยวสักค่ำเดี๋ยวเราจะทำ ขนานแปลงผักนะครับผมปลูกผักบุ้งใหม่นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะปลูกผักบุ้งใหม่นะครับผม ปลูกผักบุ้งปลูกผักบุ้ง เดี๋ยวเราไปเลาะริมห้วยกันนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่เด็กสวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้ สวัสดีนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่และขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่ด้วยกันนะ กาตอนบ่าย ตอนบ่ายแดดร้อนๆนะครับ เอฟ ซี แดดร้อนกันไหมครับผม แดดร้อนกันไหมครับ เอฟ ซี สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สวัสดีนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่และสวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ ด้วยกันนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับที่อยู่กับช่อง โจ้สวัสดีนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับผม เดี๋ยวเราไป ด้านหน้ากันนะครับ เอฟ ซี ป่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่และสวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายดีครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับเดี๋ยว เราพาไปเลาะตะเวนเลาะริมห้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายดีครับอย่าลืม ซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายดีครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับหางมดส้มก็ยังอยู่นะครับแต่ มีเป้งแล้วนะครับผม หนุนนะครับผมรังมดส้มนะครับผมเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่า ใครไม่เชื่อ เป็นปิ้งแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นปิ้งแล้วนะครับผม เป็นปิ้งไปแล้ว เอฟ ซี ดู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  ดูรังมดส้มเป็นปิ้งไปแล้วนู่น เป็นปิ้งไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกกข้อนะครับว่ามันย้ายรังเลยยังครับ เอฟ ซี นี่มันก็ย้ายรังกันแล้วนะครับผมปะ ไปดูแม่มดส้มกันนะครับว่ามัน ย้ายรังถึงไหนแล้วนะครับ เอฟ ซี สวัสดีพ่อพ่อแม่และสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ เจอซ้ายดีนะครับ ย้ายรังแล้วนี่ เอฟ ซี มันย้ายรังแล้ว เอฟ ซี ย้ายย้ายอยู่บนรังรังต่ำเลยนี่ เดี๋ยวเราเอาไม้ไป สลับสลับดูนะคะ เอฟ ซี เอามันจะมีเป้งกันไหมคะ เอฟ ซี มันจะไม่ย้ายลงมานะคะ เอฟ ซี มันอยู่รังบนนู่นนะครับนู่นนะครับผมอยู่ที่เดินนะครับ นี่ไม่ย้ายลงมาเลยนะครับ เอฟ ซี นู่นนะครับผมนู่น สองรัง เอฟ ซี สองรัง เป็นเป้งแล้ว เอฟ ซี เป็นเป้งแล้ว สองรังครับ เอฟ ซี สองรัง สองรังนะครับ เอฟ ซี แต่เป็นเป้งไปแล้วครับ เอฟ ซี เป็นเป้งแม่บุษบเป็นเป้งไปแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นเป้งเป็นแม่มดหิวหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี เป้งมันก็ออกจากสีออกเปรี้ยวๆส้มๆนะครับ เป็นเป้งมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจซ้ายลุยนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่าง ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจซ้ายลุยนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้โจสายลุยด้วยครับผมขอบคุณ ผมแม่ด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม นี่นะครับผมคือบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวปาไปเลาะริมห้วยนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะนะทุกท่านทุกคนนะครับ เราอยู่ด้วยกันเป็นเป้งไปแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นเป้งไปแล้วนะครับเราไปแย่ดูเมื่อกี้นี้นะครับ แต่รังรังมันใหญ่นะครับผมอยู่สูงนะครับผม รังมันส้มอยู่สูงนะครับผมสองรัง สองรังครับเป็นเป้งหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ใช่ครับผมเป็นเป้งหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมันมีแม่มดหิวเยอะนะครับมีแม่มด หิวเยอะนะครับผม เอฟ ซี สองรังมันก็เป็นเป้งหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับซอนโจ้ซ้ายเลยนะครับที่ติดตาม คลิปนี้ด้วยนะครับผม เราดูแม่มดส้มนะครับ เอฟ ซี ว่าจะไร หากมันจะมีไหมครับ เอฟ ซี แต่เป็นเป้งมาแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นเป้งมาแล้วนะครับผม แม่มดส้มนะครับผม เป็นเป้งเป็นอะไรหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี เนี่ยโคกกินเป้งมันก็สุดยอดนะครับผมสุดยอดความอร่อยของแม่เป้งนะครับผม ใส่แล้วนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เคยกินไหมแล้วครับผม แม่ไม่เป้งมดแดงนะครับ เอฟ ซี เคยกินไหมครับผม เคยกินก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับผม คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผมแม่แม่เป้งมดส้มนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ก็สวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ช่อง โจสายลีนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับผม ดูแม่เป้งมดส้มกันนะครับว่ามันจะได้กันไหมครับ แต่เป็นเป้งหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นเป้งเป็นอะไรหมดแล้วนะครับผมคือบรรยากาศกันนะครับ วันนี้เราก็จะถึงแก้งกันแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผมบรรยากาศกันนะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจสายลีนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ใกล้จะถึงริมห้วยแล้วนะครับ เอฟ ซี ใกล้จะถึงริมห้วยแล้วนะครับใกล้ถึงริมแก้งแล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปหาเราดู เรามาส่งย้ายลงมาตามเยอะเลย เอฟ ซี เนี่ยมาส่งนะครับผมย้ายลงมาลังตามเยอะเลยนะครับตอนนี้นะครับ เอฟ ซี แต่เป็นเป้งเยอะนะครับ เอฟ ซี แม่เป้งเยอะ แม่เป้งก็สุดยอดเลยนะครับผมเรื่องโค่นนะครับผม เอฟ ซี เรื่องขั้วเรื่องอะไรนะครับผมกินสุดยอดนะครับผม แต่ไม่กลัวจุดนี้ว่าจะไปหาแย่แล้วนะครับ เอฟ ซี ขัดแดดร้อนๆแบบนี้นะครับผม แต่กลัวมันขบไข่นะครับ เอฟ ซี ไข่มันได้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจซาลีนะครับที่มาติดตาม คลิปนี้กันด้วยนะครับผมที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เราก็จะถึงริมแก้งกันแล้วนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ คุณ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจซาลีนะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ